ละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Roblox Map Brookhaven Roleplay นะครับอ่าซึ่ง map นี้ ก็คนที่เคยเล่นอาจจะคุ้นดีกันอยู่แล้วว่าเป็นการใช้ชีวิตใน เมือง หรือว่า อะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆครับ เดี๋ยวเราต้องมา เสกรถกัน เพราะว่าตอนนี้เรา เอาจะไปซื้อบ้านเนี่ยเราก็เอาคันนี้ไปก่อน นี่แบบรถโกคาร์ทนะทุกคน มันอาจจะ เราจะไปซื้อบ้านบน อืม หรือว่าเราไม่เช่าตรงนี้ดี เอาละฮะ หรือว่าเราอยู่หลังนี้ดีคุณ เออไม่เอา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบน บนเออ ข้างบนนั้นนะครับ เดี๋ยวเราขอกลับรถขึ้นไปกัน โอ้โห รถมันช้า นี่ มาถึงแล้วครับ ก็กดซื้อ เดี๋ยวเราจะเลือกด้วยนะว่าผมจะเอาบ้านหลังไหน ก่อนอื่นขอเลือกก่อนนะ คนใจเย็น บ้านผมเอาเป็นหลังนี้แล้วกัน โอเค มันโหลดอยู่นะครับผม โอ้ นี่บ้านเรานี่หว่า เอาแล้วนี่ นี่ นี้ก็ปรับสีบ้านครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นสีบ้าน เอาขอบขอบอม น้ำเงิน นี่ อย่างนี้นะครับ ได้บ้านของเราแล้ว และเราก็เข้าไปดูบ้านกัน นี่ อันนี้ก็จะเป็นภายในครัวนะครับผม ครัวของเรา แล้วอันนี้ก็จะเป็นนั่งดูทีวี ขอนั่งดูได้ไหม ขอเปิด เปิดทีวี มีข่าวอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นบนให้ดู และนี่ก็คงเป็นห้องนอนของเรา เปิดออกมา อืม อย่างนี้นี่เอง มีอ่างออนเซ็นด้วย อ่า บ้านของเรา โอเค เข้ามาได้เลย เดี๋ยวลงมาดูห้องนี้กัน โอ้แล้วนี่มันห้อง แล้วก็ห้องนี้ ห้องเสื้อผ้า โอเค ห้องเสื้อผ้านะครับ ลงไป เดี๋ยวผมจะ ไม่อยู่บ้านสักหนึ่งวันนะครับ ไป ขับรถเล่น อ่า ไหนลองเอา เออ ได้โทรศัพท์มาแล้ว อ้าว กดลบทิ้ง ก็ถือว่าได้อยู่นะ เดี๋ยวเราขับรถชมบ้านชมเมืองสักหน่อย รถมันช้ามาก สามารถ โอเคนะครับ แล้วก็ มา โอเค อ๋อตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมา มาดูไอศกรีมของร้านกันนะครับ นี่ร้านไอศกรีม นี่เขียนไว้ด้วยนะไอศกรีมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นมิ้นท์ชิพ อืม อร่อยจังเลย อ่าคืนครับกินเสร็จแล้ว ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กัน อ๋อ นี่มันร้านเกม เดี๋ยวผมก็ต้องลงอยู่ดี เออ เดี๋ยวผมเอารถคันใหม่เป็นรถ รถบัสซะละกัน เอารถบัสมาจอดนี่ แต่อย่าให้มีใครมาขโมยเลย มาดูสถานีตำรวจหน่อย อ๋อ อันนี้ก็คือเขาอัปเดตนะครับ นี่คือสามารถสมัครงานเป็นตำรวจได้ งั้นก็ นี่ตำแหน่ง โอเค เดี๋ยวเราก็ไปต่อนะ อันนี้มันห้องสอบสวน เราได้เป็นตำรวจ แล้วนี่ก็คงเป็นรถบัสตำรวจ อ่า ก็มีคนมานั่งด้วย รถคันนั้นเราไม่เอาแล้ว โหพี่คุณ ทำไมไม่ได้ไปเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้คน ร้านนี้คืออะไร อ๋อ เป็นร้านแฮม เดี๋ยวมาดูร้านแฮมก่อนครับ อุ้ย อาหารก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วเดี๋ยวจะไปรออันนั้นนะครับ เตรียมไปเข้าร้านบาร์ในเกม นี่ คลับบุ๊ก โอ้โห เปิดวันอังคารคน ผับบุ๊กปิด อดมาเลยคุณ โอ้โห ผับบุ๊ก เดี๋ยวเราขอ เอาของมากินก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนดูในของนี่มีอะไรบ้าง โอ้โหป้าดีโชว์เลย นี่ครับ อืม ใครโทรมา บังคับไม่ได้ อืม ผมไม่รู้ว่ามันต้องมีอะไร คนนี้ใช่ไหม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ